เส้นลวดมันขาดนี่
อ๋อคุณผู้ชม ตกลงแล้วคุณพี่เช็คแล้วนะครับ
น่าจะเป็น
น่าจะเป็น
เทอร์โมฟิวส์
เทอร์โมฟิวส์ครับต้องแกะแบบนี้ครับ แกะดูข้างในครับ แต่ระมัดระวังไม่เอาอะไรหมายเลย
หมายเดี๋ยวก่อน
อ๋อ คุณผู้ชมต้องหมายนะครับ หมายไว้ครับ ขีดไว้อย่างนี้แล้วคุณผู้ชมเอานั่นนี่ครับ
mark ไว้
mark เลย mark mark เออ mark เจ้าตัวนี้ใช้ได้อยู่นะครับ capacitor นะ เทอร์โบฟิวส์อยู่ข้างในเดี๋ยวลองดูครับว่า เป็นอย่างไรนะครับ มาดูกันทำเครื่องหมายคุณผู้ชม ขีดให้ยาวๆเข้าไปนู่นนะครับนั่นนะครับ
ยาวเข้าให้ mark มันตรง
ตัวนี้ด้วยตัวนี้ด้วย
ให้ mark มันตรง
มันจะได้ตรงครับคุณผู้ชม เดี๋ยวไปดูลุ้นกันครับว่า เทอร์โบฟิวส์มันอยู่ตรงไหน ผมไม่เคยเห็นเหมือนกันครับ ส่วนใหญ่ผม เสียในส่วนใหญ่ จะเป็นพวก capa นะครับแต่เทอร์โบฟิวส์ผมไม่เคยเจอนะครับ คุณผู้ชมเทอร์โบฟิวส์ไม่น่าใช่แล้วครับ เรามาเห็นตรงนี้แล้วครับ นี่สายตรงนี้มันขาดนะครับเนี่ยครับมันหักนี่ครับเนี่ยครับไหมนี่ครับ เป็นไหมนี่ เราก็ต่อตรงนี้ใช่ครับ แล้วก็ สายหดเข้าใส่นะครับคุณผู้ชม <laughs> ใช่ละใช่ละ ไม่ใช่ทุกไม่ต้องไปดูโปรโมฟิลแล้วครับคุณผู้ชม ผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันว่าหน้าตาเป็นยังไง เห็นน่าจะเป็นสายแล้วครับสายตัวนี้ โอ้ขาด มันคล้ายๆว่ามันพับไปพับมานะคุณผู้ชมมันขาดเลย จะมีอยู่กี่เส้นยังไม่รู้คุณผู้ชม
สามเส้น สามเส้น
มีสามเส้นคุณผู้ชม ระวังมือนะพี่ที่มันไอ้มีดมันคม มันหักเลยคุณผู้ชมหัก ไปสอง
ช็อต
เขาเรียกสายมัน
ไหมเลยมีรอยไหม
มันพับไปพับมามันหักคุณผู้ชมหักแล้วก็นี่มันก็เกิดการ arc นะครับเขาเรียก arc เนาะ มัน arc ไป arc มามันก็ สองเส้นคุณผู้ชม อ่ะคงไม่มีอะไรแล้วครับคุณผู้ชมก็คงจะเป็นตัวจากตัวนี้แล้วครับ เดี๋ยวก็จะมาลองเครื่องดูครับ